ดูครับภายในนะบอยพาเข้าไปดูก่อนนะ ปรับเบาะได้ทั้งหมดสิบทิศทางพี่จ๋า นี่ เป็นไฟฟ้านะจ๊ะ ปรับนี่ได้ปรับมาได้อีก เอาให้มันสุด สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะบอยอยู่กับรถที่เขาเรียกว่ารถตู้ที่มีแต่คนอยากได้นะราคาออกห้างมันจริงๆเนี่ยสี่ล้านเก้าพันบาทนะบอยต้องพูดว่าเฮ้ยเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่แบบนักการเมืองเขาขับกันนะแบบว่าราคาขายต่อตอนนี้มันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย พี่ครับราคาขายต่อตอนนี้ราคาเหลืออยู่แค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทถูกกว่าป้ายแดงเนี่ย สองล้านห้าแล้วก็ยังไม่พอนะไมล์วิ่งถึงแค่แสนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะรถคันนี้บอลต้องบอกก่อนว่าน่าใช้มากๆเดี๋ยวบอลจะพาไปดูครับแล้วพาจะอวดจริงๆใครที่อยากได้รถตู้อยู่แล้วเป็นรถตู้ที่ วี ไอ พี หรือเป็นรถตู้ไฮโซเฮ้ยคุณกลับมามองคันนี้แม่งโคตรน่าใช้เลยแล้วถ้าใครที่มีคนขับรถผมพูดจริงๆครับ แล้วพี่จะรักมันไปดูกันครับพี่ๆคันนี้ครับเป็นตัวรถตู้นะเป็นโฟล์คคาราเวลนะเป็นไทยยานยนต์นะมาพูดแบบนี้ก่อนคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะฮะเป็นตัวเขาเรียกว่า ที หกสิบเก้า นะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้โคตรน่าใช้เลยตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้าจุดสิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งราคาวันนี้มาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบนลดราคาลงมาให้นะครับคันนี้ผ่อนต่อเดือนเนี่ยเดือนละ สองหมื่นหกพัน เท่านั้นเองรถคันนี้ผ่านการตรวจ inspection หมดแล้วนะครับเรามาดูตัวรถกันครับคือถ้าเป็นรถตู้สีดำแม่งดีจริงๆคือตัวนี้จะมีสองรุ่นนะจะมีในส่วนของตัวรุ่นธรรมดาแล้วก็เป็นตัวรุ่นที่เป็นตัวท็อปแบบนี้ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มี partition ตรงกลางให้กั้นระหว่างคนขับรถกับตัวลูกค้าแต่เดี๋ยวพี่มาดูคันนี้ครับแม่งสุดจริงๆเรามาดูกันก่อนครับว่าตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าข้างหน้านะเป็น Volkswagen แบบนี้กระจังคือดุอ่ะผมพูดจริงดุแล้วก็ดูน่าเกรงขามมากๆและสวยมากๆนะสำหรับในตัวของตัวโฟล์คคาราเวลตัวนี้นะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วมี แอล อี ดี แล้วมี daytime ให้เรียบร้อยแล้วเป็นไงสวยนะผมพูดจริงดูแล้วโคตรน่าใช้เลยในส่วนของตัว รถคันนี้เครื่อง สองพัน หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า เพื่อนจ๋า bi-turbo เทอร์โบคู่ดูรถก่อน น็อต ฝาไม่มีขยับเลยนะสวยๆดูบองดูแบตครับรถสตาร์ทชึ่งสตาร์ทชึ่งตลอดนะดูนี่ ดูห้องเครื่องนี่ดูแก้มเกิมดูซีล สวยๆครับ เอาไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาดูที่คนขับรถครับ คนขับรถตรงนี้ก็ผมบอกได้เลยครับว่า ก็เหมาะจริงๆสำหรับคนที่เป็นคนขับรถนะเราขึ้นมานั่งให้ดูจริงๆคือมันเป็นรถตู้ไฮโซจริง ด้านนี้ก็เป็นรับสายเข้ารับสายออกปุ่มปรับ multifunction ตรงพวงมาลัยก็จะมีในส่วนของตัว Cruise Control ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ฝั่งนี้นะโอเคนะครับ มันจะเป็นอยู่ด้านซ้ายเพราะมันเป็นรถเยอรมันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะฮะก็มี ตัวจอตัวนี้ผมว่าจริงๆตัวนี้เปลี่ยนได้แต่แล้วแต่พวกท่านว่าพวกท่านเอาไปบางท่านอาจจะเป็นคนขับรถบางท่านอาจจะแบบ เอ่อเป็นคุณพ่ออันนี้ก็แล้วแต่พี่แล้วกันนะครับนะก็มีปุ่มเปิดท้ายปุ่มเปิด ประตูซ้ายประตูขวาอยู่ให้ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ แอร์เนี่ยมันแอร์มันแยกนะ แอร์เนี่ยเป็นการเปิดซ้ายขวา นะครับเรามาดูต่อไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้พี่ ผมว่าพวกพี่ต้องชอบดูครับภายในนะบอยพาเข้าไปดูก่อนนะ นี่ พี่จ๋า ขอโทษนะดูนี่นะ เก๊ะเนี่ยยังเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแบบ smooth เข้าไปเองอ่ะไม่ได้ผลักปึ้งปึ้งปึ้งนะผมบอกก่อนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีทีวีให้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Wi-Fi ให้นะครับมีไฟ Ambient Light ให้นะครับเปิดไฟเปิดแอร์เปิดจากตรงนี้ได้เลยผมขอย้ำนะในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่แม่งโคตรคุ้มจริงๆผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ สมมติว่าพี่เป็นคนที่แบบ อยากคุยกับเพื่อนไม่อยากให้ใครรู้เรื่อง พี่กดนี่ครับ กดปรับขึ้นมาครับ กระจก มา ไปไง นะฮะ ทีวีตัวนี้ถ้าพี่บอกพี่ไม่อยากดูแล้วพี่ปิด ได้เลย มาอยู่ข้างล่างนี่ทีวีมีสองอันนะจ๊ะพี่ถามว่าเฮ้ยทำไมทีวีมาสองอันนะเพราะเวลานอนเนี่ยพี่เวลานอนเนี่ยมันดูข้างล่างมันสบายกว่าเพราะว่ามันไม่ต้อง มันไม่ต้องเงยหน้าแต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าเฮ้ยไม่ชอบพี่ไม่อยากดูข้างล่างพี่ดูข้างบนพี่ปรับมันขึ้นมาครับ ดูข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ปิด นี่ก็ขึ้นมาดูข้างบนแทน โคตรน่าใช้มากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมพี่มาดูนี่ครับ ปรับเบาะได้ทั้งหมดสิบทิศทางพี่จ๋า นี่ เป็นไฟฟ้านะจ๊ะ ปรับนี่ได้ปรับมาได้อีก เอาให้มันสุด เก็บก็ได้ นะครับ คราวนี้ข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะนั่งได้ในส่วนของมีคนนั่งหนึ่งคนนั่งสองนะครับแล้วก็มีคนนั่งที่สามพี่รู้ป่ะไฮไลท์ของคนนั่งที่สามตรงนี้ยกเว้นหลังคาไฟ ambient light แล้วมีทุกๆอย่างแล้วนะสำหรับที่เป็นรถคันนี้มีม่านให้รอบคันเรียบร้อยคือ privacy สุดๆสำหรับใครที่ชอบแบบ privacy นะผมชอบเลยไทยยานยนต์ Caravelle คันนี้ดีจริงๆถูกกว่าออกห้าง สองล้านห้าผมย้ำอีกรอบนะคันที่ผมทำให้พี่อยู่นี่มีผมมีอยู่แค่สองคันหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโคตรน่าใช้จริงๆครับพี่เรามาดูข้างหลังต่อเลย ตัวนี้นะฮะเราก็บ่งบอกว่าเป็น Caravelle นะตัว ที ดี ไอ ตัวนี้เรามาดูนี่ครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะจ๊ะสิ่งที่สำคัญของคันนี้คืออะไรรู้ปะ นอกจากข้างหน้าที่แม่งนอนได้แล้วพี่ ข้างหลัง ผมทำอย่างนี้นะผมทำอย่างนี้ล็อกไว้แล้วนะข้างหลังครับ แม่งนอนได้ด้วยพี่ อ่ะเอากับมันดิพี่ดูนี่ อีกฝั่งหนึ่งไม่นี่นะทำให้พี่รู้ก่อน เอ้ย อ่ะเป็นไงข้างหน้าขยับไปหน่อยข้างหลังนอนได้ด้วยเท่ากับว่ารถคันนี้นอนได้ห้าคนนะครับและพี่บอกว่าเฮ้ยพี่บอยครับทำไมมันถึงตกขนาดนี้ล่ะทำไมมันถึงนี่ขนาดนี้มันเป็นรถของคนรวยพี่มันเป็นรถเงินเหลือ เขาก็ ใช้เสร็จเขาก็ไอ้นี่แล้วอะออกห้างมาสี่ล้านวันนี้เหลืออยู่ล้านสี่พี่จะเอาไหมแค่นั้นเองนะเรามาดูรถนี่ครับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะรถเดิมทั้งคันนะครับนี่ นะครับ ผมอยากจะฝากพี่ไว้ครับว่ารถคันนี้ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะฮะมีทุกๆอย่างให้พี่ใครอยากจะไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไหนไปนู่นไปนี่มันพร้อมสำหรับพี่จริงๆวันนี้บอยมีอยู่สองคันนะครับคันแรกคือฮอนด้าคู่ฮอนด้าคู่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์คันนี้ในเลขไมล์นะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนโลกับอีกคันหนึ่งคือคันนี้ครับ สดเหมือนกันนะครับฮอนด้าคู่ฮอนด้าคู่หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับคันนี้ก็เหมือนกันราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสองใครมาก่อนได้ก่อนครับบอลลดราคาพิเศษให้แล้วใครสนใจ ทักน้องมาครับโคตรน่าใช้จริงๆบอยแนะนำเลยคันนี้บ๊ายบาย